สวัสดีค่ะ Hi,guys welcome back to my channel Thai Food Life in the U S A. สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน เจอกันอีกแล้วนะคะช่อง Thai Food Life in the U S A. มาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกันค่ะ ซึ่งข้าวเที่ยงเฮาก็มีมื้อนี้เป็นอาหารสุขภาพอ่าเพราะว่าต้องรักษาสุขภาพล่ะค่ะ เป็น high cholesterol สูงเกินไป หมอเลยต้องบอกให้ diet กะพยายามค่ะ จะเสนาปานใดเพราะเป็นคนกินเก่ง มื้อนี้ก็มีอ่าเต้าหู้นึ่งน้ำซีอิ๊วด้วยค่ะ แล้วก็ผัดมะเอ้ยต้มมะระ เดี๋ยวขอไปเอาพริกหน่อยด้วยค่ะ แป๊บหนึ่งพริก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 สิ่งที่ขาดไม่ได้ ก็คือน้ำจิ้มแล้วก็พริก มาค่ะพี่น้องมากินกันค่ะอืมโอ้ย ร้อนอืมอุ้ยมันจะยางห่อนๆอืมอร่อยมาก พยายามจะกินขิงให้เยอะๆอยู่นี่หนาวหนาวล่ะค่ะ หนาวมื้อนี้ฝนตกพร้อมอากาศเย็นเย็นเมืองไทยเป็นไดพี่น้อง หนาวกันหรือยัง อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยค่ะให้ได้ยินข่าวว่าฝนตกแม่นบ่คะอืมอืมแซ่บอืมต้มมะระอร่อยมาก เพิ่งรู้ว่าต้มมะระเพิ่งรู้ว่าต้มต้มมะระค้างคืนนี่แซ่บๆแต่หูแบบนี้เฮ็ดตั้งนานแล้วแซ่บมาก โอ้ย เขาก็ที่แต่อันนั้นฮอด มาเด้อค่ะ กินข้าวกันค่ะ อืม อร่อย อืม ร้อนร้อน กับข้าวยิ่งทำยิ่งอร่อย แฮ่งเฮ็ดทุกมื้อแฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย ขิงกินตอนได้ก็ยังแซ่บคือเก่า แฮ่งกินแฮ่งแซ่บขิง ร้อน โอ้ย ลวกปาก แซ่บแซ่บ โอ้ยแซ่บแม่งหลาย ยิ่งกินยิ่งอร่อย แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ ไปหาหมอหมอบอกว่าพี่ติ๋มเป็นไฮคอเลสเตอรอลแล้วมันเขาว่ามันสูงโพด หมอก็เลยเปลี่ยนยาให้ เลยเดี๋ยวอีกประมาณสามเดือนก็จะกลับไปหาหมอ ไปเบิ่งว่ามันยังสูงคือเก่าบ่ ถ้าสูงคือเก่าหมอเขาจะให้ลดความอ้วน diet ซึ่งก็บ่รู้กันว่าเป็นหยังเฮาคือมีคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลสูง ที่จริงเป็นคนมีคอเลสเตอรอลสูงมาแต่ใดแหละค่ะพี่น้องแม่นเพิ่งจะมามีตอนเป็นสาวเฮาก็คอเลสเตอรอลเฮาก็สูงคือกัน แต่อันนี้หมอเขาว่ามันสูงเกินไปมันอันตราย หมอให้เปลี่ยนยาให้ล่ะ ยานี่กินเทื่อแรกนี่ก็โอ้ยพอเปลี่ยนยากว่าร่างกายจะปรับตัวได้พอกินแล้วอ่ามันรู้สึกว่าจะอ้วกจะหยังจั่งซี้เพราะเราเพิ่งเปลี่ยนยาเนาะมันเคยกินยาอันเก่ามาก่อนที่หมอเคยให้มาบัดนี้หมอเปลี่ยนให้ใหม่โอ้ยถ้าถามว่าการกินระวังบ่ก็ก็บ่ระวังเด้อค่ะ